สวัสดีค่ะ น้ำพาลุย channel ค่ะ FC ทุกๆ ท่าน สวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนตอนเช้าๆ จักหน้อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ข้าอยากตั้งแต่แล่นขายหอมหลายพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดคลิปมาสองมื้อแล้วจ้ะพี่น้อง อย่าฟ้าวลืมฟ้าวถิ่มกันด้วยจ้ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้มาเฮ็ดสมาชิกใหม่ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องเนี่ย หว่านผักบุ้งลงอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ยกแปลงขึ้นมานะคะ ทุกท่านเนาะ ว่างหันกับเมื่อก่อนกับเมื่อวานเนี่ยพี่น้อง แล่นแต่นำหอมเนาะพี่น้องเนาะ หอมมันพอขายก็โลกขึ้นมาพี่น้อง ถอนขึ้นมา มาล้างแล้วก็มามัดนะคะ ขึ้นตาชั่งนะพี่น้องเนาะ อันนี้น้ำก็เลยมาเอาหอมไปขายมื้อเช้านี่พี่น้อง ล็อกที่สองก็ไปขายอยู่ตลาดเมืองทองพี่น้อง ไปฮอดก็บ่ทันได้นั่งอยู่ค่ะ ลูกค้าก็มาบุ่มบั่มบุ่มบั่มเอาก็ไคจักหน่อยอยู่พี่น้อง ก็ได้ขึ้นมา เอาไปวางลงบ่ฮอด 20 นาทีพี่น้อง หมดจ้ะ บัดนี้ก็ มื้อนี้ก็ลองเบิ่งว่าคุณแม่เพิ่นสิมาเอาบ่เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นสั่งว่ายกดิน 10 โล จักสิฮอดบ่ฮอด จักเพิ่นสิเอาบ่เอาดอกพี่น้อง คันบ่เอาก็ปล่อยน้ำใส่แล้วก็ค่อยขายอีกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ฮ้อนเอาหลายพี่น้อง เมื่อย เมื่อยแต่เช้าเลยจ้ะ น้ำตื่นแต่ตี 2 ครึ่งพุ้นเด้พี่น้อง บ่ครึ่งดอก ตี 2 ซื่อๆ นี่ล่ะ ตื่นมาก็มาเก็บหอมใส่ถุง ก็เอาใส่รถซาเล้งเข้าเมืองทองเลยนะคะพี่น้องเนาะ ไปฮอดก็แนวมือใหม่บ่จักหยังเนาะพี่น้อง ไปฮอดสิไปวางขายก็ไปถามอ้ายเพิ่น ก็ยังว่าไปพ้อพ่อค้าดีอยู่พี่น้อง เพิ่นก็แนะนำหลายอย่าง ก็คือไปปั๊มไปจ่ายเงินอีกเนาะพี่น้องเนาะ น้ำก็คือว่ามันสิเป็นคือจั่งตลาดทั่วไป ไปนั่งวางไว้แล้วก็เพิ่นก็สิมีคนมาเก็บเอาเงินนะคะพี่น้อง มันบ่แม่นจั่งซั้นพี่น้อง มันต้องมีตั๋ว ถ้าบ่มีตั๋วห้ามวางขายจั่งซี้นะพี่น้อง ก็ได้ไปเอานะคะ ทุกท่านเนาะ ก็ 120 บาทเนาะพี่น้องเนาะ ค่าวางขายเนาะ ถามว่าแพงบ่ ที่จริงนะ คันเฮามีรถใหญ่พี่น้อง เฮาเอาใส่รถกระบะเต็มเลยนี่ เฮาคุ้มอยู่ค่ะ เพราะว่ามัน 12 ชั่วโมงพุ้นเนาะพี่น้อง คุ้มอยู่ แต่ว่าคันเอาใส่ซาเล้งน้อยๆ ไปจ่าย 120 บาทนี่มันบ่คุ้มดอกพี่น้อง แต่ที่จริงนะ น้ำไปจั่งซั้น น้ำไปหาลูกค้าเนาะพี่น้องเนาะ น้ำไปหาลูกค้า เพราะว่าไปฮอดก็ไปแจกเบอร์โทรผู้นั้นผู้นี้ มีหยังแหน่อยู่สวนเฮา เฮาก็โทรบอกเพิ่นว่ามื้อนี้เอาเท่าใด จักมัด จักถุง จักโล จั่งซี้แหมพี่น้อง เฮาก็ส่งเพิ่นนะจ๊ะ น้ำก็เลยบ่อยากไปเสียเที่ยว ก็เลยเอาหอมไปขายนำพี่น้อง ก็เป็นอย่างบุญจบเจียดอกพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ก็สมพรดังที่เฮาตั้งใจไว้ ไปฮอดของก็ขายหมดไว ลูกค้าก็ได้หลายคนบาดนี้พี่น้อง มีแต่ว่าสิมีของให้เพิ่นบ่เนาะพี่น้องบาดนี้เนาะ อันนี้ก็หว่านเมื่อกี้นี่พี่น้อง หว่านเสร็จแล้วก็ไปเอากล้องมาถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งนี่ล่ะพี่น้องเนาะ อันนี้แปลงผักบุ้งนะคะ พี่น้อง ผักบุ้งจีนนะคะ ทุกท่าน มาเบิ่งอีกฝั่งนี่พี่น้อง โอ้ย ฮ้อนหลายพี่น้อง ฮ้อนแต่เช้าเนาะค่ะเนาะ น้ำหว่านอยู่สองแปลงนี่พี่น้อง อันนี้ก็แปลงหนึ่งนะคะ ทุกท่าน ผักบุ้งหมดเลยพี่น้อง น้ำหว่านผักบุ้งหมดเลยจ้ะตัวนี้ ผักบุ้งจีนนะคะ ทุกท่าน ช่วงนี้การตลาดกะโหระพา ผักอีตู่ ผักบุ้งกำลังเป็นราคาพะนะว่าพี่น้อง แต่ว่าน้ำสิเป็นบ่เป็นเขาก็ขาย 10 ต่อ 50 คือเก่าล่ะพี่น้องเนาะ ขายเป็นมัดว่าซั่นเพิ่นว่า ถุงหนึ่งสิมี 10 มัดเพิ่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็หว่านเสร็จเมื่อกี้นะพี่น้อง อันนี้ก็หนานแรกที่หว่านพี่น้อง หนานที่น้ำถ่ายเบิ่งเมื่อกี้นี่ เป็นหนานที่สามนะพี่น้อง เพราะว่าน้ำหว่านพร้อมกันสองหนานฝั่งนี้พี่น้องเนี่ย อันนี้เฮ็ดเป็นให้คลองน้ำไหลลงไปเนาะค่ะทุกท่าน อันนี้อยู่ประมาณนี้พี่น้อง ผักบุ้งจีนนะคะ ห่อหนึ่งได้บักหลายพี่น้อง บ่ทันได้พอครึ่งถุงอยู่ค่ะ ก็กำลังขึ้นน้ำใส่หอมอีกนะพี่น้องเนาะ เบิ่งล็อกนี้ ล็อกนี้คันว่าห่างก็สิปลูกถี่ยับเข้ามาอีกนะพี่น้อง เพิ่นว่ามันห่างอยู่เด้ว่าซั่นว่า คันรอบนี้ขึ้นมาแล้วปลูกรอบหน้าก็ค่อยสิเอาถี่กว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกห่างปลูกถี่นี่ก็ มันคุณภาพมันก็แตกต่างกันหลายอย่างอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่คือเฮาเฮ็ดนาดอกเนาะ เฮ็ดนาปลูกห่างก็ได้กอข้าวใหญ่คือผู้เฒ่าเพิ่นว่า แต่ว่าหอมนี่แฮ่งปลูกถี่แฮ่งได้หลายเพิ่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเบี้ยผักกระจ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ผักกวางตุ้ง ผักกระจ้อนนะคะทุกคน กำลังแตกพี่น้อง เขียวตืบๆ เลยจ้ะ ขึ้นน้ำให้หอมแต่เช้าอยู่พี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าสิมีอิหยังเฮ็ดหลายๆ อย่างเนาะพี่น้อง มื้อนี้น้ำกะสิได้ไปเฮ็ดอัน เอาหญ้าออกจากโหระพาซะก่อนพี่น้อง เบิ่งมื้อนี้คุณแม่เพิ่นสิมาเอาหอมบ่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นสั่งไว้ 10 โล ยกดินว่าซั่นพี่น้อง แต่ว่าคันแม่นเพิ่นบ่มาเอาก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำก็ปล่อยให้ลาวกินปุ๋ยไปจักหน่อยก็ค่อยสิถอนขายตื่มกันเนาะพี่น้อง ก็บ่รู้ว่ามันสิได้จักโลเนาะบัดนี้ค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาก็ถือว่าได้กำไรได้ทุนมาแล้วล่ะพี่น้อง ก็ไคแด่ค่ะ ก็สมน้ำสมเนื้ออยู่ดอกพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้น้ำก็หว่านจ้ะทุกท่านเนี่ย อันนี้ก็ผักกระจ้อนเลยพี่น้อง น้ำก็หว่านขึ้นหว่านไปนำคูแดนพุ้นเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ เกิดหลายแล้วจ้ะพี่น้อง หอมพุ้นน่ะ โอ้ย ขึ้นมางามแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ผ่านไป 1 อาทิตย์นะคะทุกคน ประมาณนี้พี่น้อง อันนี้ปลูกวันที่ 26 นะพี่น้อง แม่นบ่ ปลูกวันที่ 26 ห่วย 26 บัดนี้มาฮอด 26 มาฮอดวันที่ 30 ก็ 4 มื้อบ่ฮอพี่น้อง 26 27 28 29 30 4 มื้อเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 6 ก็ได้ 10 มื้อละพี่น้อง ค่ะ ระบบสปริงเกอร์พี่น้อง น้ำปั่นอยู่แตวแตวแตวเนาะ ป๊าด ก็คือจั่งสิเมื่อยหลายมื้อนี้พี่น้อง เขาลุกแต่เดิกแหละ เขาลุกแต่ตี 2 เขาเลยเป็นเพลียๆ จักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าเขาก็สิไปถอนหญ้าออกจากโหระพาผักอีตู่อยู่ มันสิได้บ่แย่งอาหารโหระพานะพี่น้องเนาะ รอเบิ่ง อันใดก็บ่ได้มีความสุขหรือว่ามีความอิ่มใจส่ำเฮาปลูกเองนะพี่น้อง พู้นนะ ร่องนี้คันแม่นได้เต็มที่นี่ก็สิหลายเติบอยู่ค่ะ ร่องใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบักสีดาน้ำเด้อพี่น้อง งามหลายพู้นน่ะ ติดแล้วค่ะ สุดยอดมากเลยแถวนี้ แถวนี้เกิดค่ะ เกิดแน่นี่พี่น้อง แถวหนึ่งค่ะ เกิดอีหลีพี่น้อง งามคักงามแน่ ฝรั่งจิมจูนะคะทุกคน บรรยากาศสวนเกษตรพี่น้อง หอมแบ่งแถวนั้นน้ำกะเหลืออยู่บ่กี่ร่องเนาะพี่น้อง เพราะว่าน้ำถอนขึ้นมาแล้วค่ะทุกท่าน เอาไปขายหลายเติบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้น้ำกะสิทยอยเอาซุมที่มันเหลือพี่น้อง แต่ว่าสิให้เพิ่นเปิดน้ำใส่เพิ่นอิ่มน้ำจักหน่อยก่อนพี่น้อง เพราะว่าน้ำทยอยขายออกหลายแล้ว น้ำอยากให้มันยาวขึ้นมาจักหน่อยหั้นนะค่ะทุกท่านเนาะ บรรยากาศของสวนเกษตรก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ปล่อยน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดเครื่องเรียบร้อยพี่น้อง น้ำก็หยุดการทำงานนะคะทุกท่านเนาะ บัดนี้ก็สิรอเบิ่งแต่หอมค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ เอาแกบขี้ไก่มาใส่จั่งใดต้นเขาน้อยๆ เกิดหลายหลายพี่น้อง เบิ่งแน่ เพิ่นเกิดผสมกันกับอันต้นหอมนี่ แต่ว่าจักหน่อยหอมเราก็ใหญ่ดอกว่า ว่าน้ำก็มาถอนดอกต้องหลายพี่น้องเนาะ บ่แม่นมื้อวานดอก มื้อก่อนพี่น้อง เพราะมื้อวานนี่นั่งมัดหอมตั้งแต่ 8 โมงครึ่งพี่น้อง มัดหอมจนว่าฮอด 3 ทุ่มค่อยแล้วพี่น้อง มื้อคืนนี่เนาะค่ะเนาะ ตี 2 ก็ตื่นเอาหอมไปส่งไปขายพี่น้อง เฮาต้องแล่นให้ทันเวลา เฮาต้องเฮ็ดเวลาให้เป็นพี่น้อง ถ้าเฮาบ่แล่นนำเวลา เฮาก็เอาลูกค้าบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ เอาลูกค้าบ่ทัน เฮาก็สิต้อง เฮาสิต้องบ่ได้เงินพี่น้อง เฮาสิต้องเอาเงินก่อน เดี๋ยวพี่น้องขอปิดวาล์วน้ำจักบึดก่อนเด้อค่ะเด้อ โอ้ย แล่นปิดวาล์วน้ำพี่น้องว่าหั่น เพราะว่าเฮาปิดน้ำเครื่องแล้ว เฮาสิปล่อยโซลาร์เซลล์ลงนะพี่น้อง อันนี้น้ำก็ฟ้าวแล่นไปปิดวาล์วน้ำ เดี๋ยวท่อมันสิหลุดนะจ๊ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นทางการ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ขึ้นน้ำหอมพี่น้อง ขึ้นแต่เช้า เฮ็ดแต่เช้าก็ได้เวียกแต่เช้า ได้หลายอย่างนำพี่น้องเอ้ย แล้วแต่เช้าแล้วก็สิกินข้าวเช้าก็สิลุยงานแล้วพี่น้องบัดนี้ ผักกระจ้อนจักสิงาม จักสิตายพี่น้อง เบิ่งไปนำกันอยู่นี่ล่ะ มันเป็นดินทรายแหมพี่น้องเนาะ ดินทรายอมน้ำ มันเป็นแนวใด จักสิดี เฮาสิจั่งใด คันปลูกหยังบ่ได้ก็สิได้ปลูกแต่หอมนั่นตั๊ว โอ้ย เริ่มเกิดหลายแล้วพี่น้อง หอมก็ได้ค่ะ เบิ่ง สิเป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะ คันเฮาปลูกลงเลิกมันก็ได้หัวงามอยู่พี่น้อง ว่าคุณหอมนะคะเนาะ ค่ะ เอฟซีทุกท่าน อันนี้ก็พามาเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆ ของสวนเกษตรน้ำพาลุยนะพี่น้อง ศรีสว่างเกษตรฟาร์มนะคะ ทุกคน สิอยู่ประมาณนี้คือเก่าพี่น้อง อยู่สวนเกษตรคือเก่า อยู่ไฮ่อยู่นานะคะเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้น้ำพาลุย channel ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนพี่น้อง คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะทุกคน